สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการไร้สาระนะฮะ นี่ รายการไร้สาระนะก็มีเรื่องมาขี้โม้ นะฮะขี้โม้ให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะฮะมาชมพระกิ่งสวยๆเออพระกิ่งสวยๆสักองค์หนึ่ง นี่องค์จริงนี่แบบสีทองแบบอลามเลยนะเนี่ยนะฮะ ถ้าได้เห็นองค์จริงนี่นะฮะสะดุดตามากเลยนะพระกิ่งองค์นี้นะครับผม การเอ่อเรียกนะ รวมชนวนโลหะนี่น่าจะ มีความพิเศษ พอสมควรนะครับ อ่า นะครับผมเห็นไหมฮะ นะครับ พระกิ่งรุ่นนี้นะฮะก็คือเป็นพระกิ่งของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะเขาเรียกว่าพระกิ่งเรียกเป็นภาษาบ้านๆ ภาษาพระเครื่องที่เรียกกันง่ายๆภาษาบ้านๆก็เรียก พระกิ่งไอ้ สามนะเออพระกิ่งสามนะข้างหลังก็จะมีอ่ายันนะสามตัว นะเห็นไหม นะฮะก็จะมียันนะอยู่สามตัวอ่าภาษาบ้านๆเขาก็เลยเรียกว่า อ่า พระกิ่งสามนะหลวงพ่อเกษมเขมโกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะก็ถือว่าเป็นพระเครื่อง อ่ายุคปลายๆนะฮะยุคปลายๆของท่านนะครับ ก็คือไม่ใช่ยุคต้น นะถ้ายุคต้นก็ปีหนึ่งกว่าๆนะครับอันนี้เป็นยุคปลายนะก็เลย ความนิยมนะความนิยมก็เลยไม่เหมือนพระเครื่องยุคต้นๆของท่านนะแต่แต่ถือว่า ทันท่านนะครับ ทันท่าน รุ่นนี้นะครับ นี่ข้างล่างอุดกิ่งนะมีรอยตะไบ นะ อุดกิ่งต่อโคดนะเออโคดนะไม่เนี่ยแล้วก็มีรอยตะไบมีรอย มีรอยตะไบแต่งนะฮะทั้งขอบพระฐานพระนี่มีรอยตะไบแต่งเลยนะฮะ นี่ แบบนี้เลย ก็ การเลือกเช่าพระกิ่งนะฮะก็ เขย่ากิ่งดูนะฮะกิ่งกิ่งให้มันดังกังวานเออไม่ใช่ดังกังวานมีกิ่งให้มีเสียงดัง นะฮะแล้วก็ลื่นๆไม่ขัดไม่ติดนะฮะการเลือกเช่าพระกิ่งถ้าเป็นไปได้นะครับผม อ่า จะอ่ากิ่งมันจะเป็นลื่นๆนะครับ ก็ องค์นี้นะฮะก็ สภาพนะฮะถ้าเห็นองค์จริงเนี่ยครับแบบสีจะอลามมากนะฮะเพราะว่าน่าจะผสมทองคำ ด้วยนะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองผสมนะ อ่า นะครับผม ส่วน หลวงพ่อเกษมเขมโกนะฮะก็ <laughs> หลายๆท่านคงจะรู้จักอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าพระเครื่องท่านก็โอ้ยทำเยอะนะฮะทำเยอะมากๆเลยหลายๆรุ่น เซียนเขาก็ หรือประชาชนหรือเซียนเนี่ยเขาก็เลือกเขาก็เลือกเฉพาะรุ่นที่ เป็นบางรุ่นที่เขานิยมนะฮะบางรุ่นหลายๆรุ่นไม่นิยมก็ราคาลดหย่อนลงมานะฮะ อย่างยุคปลายๆของท่านก็ยด ลดหย่อนลงมาบ้าง นะฮะราคาไม่ถึงพันหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยหลักสิบยังมีเลย <laughs> ว่าท่านก็ทำเยอะเหมือนกันนะฮะ นะฮะ ก็พระอรหันต์ในป่าไผ่นะฮะสุสานไตรลักษณ์นะฮะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะคนรู้จักกันทั่วประเทศนะครับ คงไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับผม อ่า ส่วนรุ่นนี้นะฮะก็ ราคาเออนะฮะ ราคาเออ พูดถึงพุทธคุณของพระกิ่งก็ ก็เรียกอะไรนะ ก็ส่วนมากก็ปัดรังควานเนาะเออปัดรังควานแช่น้ำมนต์ทำน้ำมนต์อาบเออก็จะเป็นการที่ก็เรียกนะ ใช้พุทธคุณของพระกิ่งก็น่าจะออกแนวนั้นๆนะครับ ในการของพุทธคุณนะฮะ วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข อ่าไม่ว่าจะการอ่าไม่ว่าจะเป็นการแขวน ขึ้นคอพึ่งพุทธคุณนะฮะก็มีพุทธคุณแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่ชอบในประเภทเนื้อโลหะเออ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้อ่าไม่ไม่ค่อยห้อยรูปหล่อเท่าไหร่นะเพราะว่าน้ำหนักด้วยน้ำหนักด้วยด้วยอะไรด้วยผมก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะก็ถ้าเจอก็เก็บนะครับ ถ้าเจอผมก็เก็บนะครับผมก็หลายๆเกจิคณาอาจารย์นะอันนี้เอาของหลวงพ่อเกษมมาให้ดูนะฮะถ้าไม่อยู่ในกล่องเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยนะฮะ นะฮะเพราะว่า ในตัวองค์พระเองเนี่ยนะฮะในตัวองค์พระเองนี่ไม่ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นของเกจิได้เลยนะฮะ เอฟ ซี ท่านไหนนะฮะ สงสัยนะฮะว่าเป็นพระอะไรก็จดจำภาพนะฮะจดจำลักษณะไว้นะฮะ หลังก็จะมีโค้ดนะสามตัวด้านล่างก็จะมีอุดกิ่งนะฮะเนื้อก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้หน้าตา ออกประมาณนี้นะฮะดูความคมชัดเป็นหลักนะครับผม ดูความคมชัดเป็นหลักเบื้องต้นในการพิจารณานะครับ อ่านะฮะนี่นะฮะ อ่าแต่ว่าโอ้สีนี่แบบอลามมากเลยตัวจริงองค์จริงนะฮะดูแล้วสวยงามสะดุดตามากๆนะครับผม ก็ส่วนราคานะครับราคาเนื่องจากเป็นพระยุคปลายของท่านนะราคาก็ไม่ได้ขยับไปไกลนะฮะยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่ <laughs> หลักร้อยอยู่สวยๆพร้อมกล่องน่าจะประมาณพันหนึ่งมั้ง เนาะเออน่าจะประมาณพันหนึ่งหรืออะไรยังไง แต่ก็ดูคร่าวๆกลางๆเนาะก็อยู่ที่หลักร้อยอยู่อ่าสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยไม่เกินนี้นะฮะ นึกว่าเป็นยุคปลายของท่านนะครับแต่ก็ทันท่านอยู่นะฮะทันท่านหลวงพ่อเกษมอยู่นะฮะก็ถือว่า ทันท่านเสกแล้วก็มีพุทธคุณที่ คุ้มครองคุ้มครองเราได้อย่างแน่นอนนะครับ ถึงราคาไม่แพงแต่พุทธคุณแรงแน่นอน <laughs> นะครับก็โอเคนะครับสำหรับรายการ ร้ายสาระนะฮะก็ทำเรื่องอทำคลิปสั้นๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปกันต่อไปนะครับในการไปเขี่ยกองประคองชีพหาพระมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ เอออย่างองค์นี้ก็ไปเขี่ยกองมาครับท่านผู้ชมอองค์นี้ไปเขี่ยกองมานะฮะหลายๆคนที่ไปเขี่ยก็แบบเออเขาไม่ได้บอกว่าเป็นพระอะไรเขาก็เลยต้องมองข้ามกันนะฮะ ถ้าอยู่ในกองนี่แทบจะดูไม่ออกเลยจะไม่รู้เลยถ้าคนไม่ใช่ ศึกษาเขาเรียกว่าดูพระ เครื่องนะฮะถ้าคนไม่ศึกษาพระเครื่องก็แทบจะดูไม่ออกเลยนะครับผม ก็ นั่นแหละฮะนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าเราจะนำพระอะไรมาให้รับชมรับฟังกันนะครับ นะครับผมโอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมโอเคนะครับ